สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ วันนี้มาแล้ว ลอตเตอรี่ขูดอเมริกาค่ะ วันนี้ซื้อมา 10 ดอลลาร์ค่ะ ใบละ 1 ดอลลาร์ค่ะ แจ็คพอตอยู่ที่ 800 นะคะ แจ็คพอตอยู่ที่ 888 ดอลลาร์นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาสิ10 ใบนี้มันจะถูกไหม มีอยู่ เนี่ยค่ะ ไม่ถูกค่ะ นี่ค่ะ มันจะมี 888 ดอลลาร์ ถ้ามี 3 ตัว 1 2 3 อย่างเงี้ย ถึงจะได้นะคะ แจ็คพอต แต่ถ้ามีแค่2ตัวอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องมี 3 ขึ้นไปถึงจะได้รางวัลค่ะ ถ้ามี 4 ก็ต้องมี 4 3 ตัว ถ้ามี100ก็ต้องมี103 ตัว 1 2 3 อย่างนี้ถึงจะได้นะคะ ถ้ามีแค่ 2 อย่างนี้คือไม่ได้ โอเคค่ะ ใบนี้ไม่ถูกนะคะ ใบต่อไป ดูไปตกไปสิ 8 8 100 8 ขอ 8 อีกครับ โอ้ my god โอ้ดูสิคะ มีแค่ 2 ตัวเอง ไม่ถูกค่ะ ดูใบต่อไป ขูดกลับหัวกลับหางแล้ว ใบนี้จะได้ไหมนี่ ถูกถูกถูก เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ถูก ใบนี้ถูกค่ะ นี่ 2 ได้ 2 ดอลลาร์ค่ะ 1 2 3 ถ้ามี 3 ตัวอย่างเงี้ยก็จะได้ เหมือนเลขไหนมี 800 3 ตัวก็จะได้ 800 ถ้ามี 25 ดอลลาร์ก็จะได้ 25 ดอลลาร์ค่ะ แต่อันเนี้ยคือมี 2 ก็เท่ากับเราได้ 2 ดอลลาร์นะคะ ใบนี้ถูกค่ะ นี่ค่ะ นี่ 3 ตัวขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ มาดูมาดูมาดูดูโอ้โห ขอ100เฮ้อะไม่ได้เลย ดูสิ ทุกคน ดูสิ เกือบได้ 25 ดอลลาร์ มีแค่ 2 1 2 88 ดอลลาร์ ก็มีแค่ 2 ใบนี้ไม่ถูกนะคะ มาดูใบต่อไป อันนี้เล่นสนุกดิ ขูดแล้วลุ้น ขอ25เถอะ25 25โอ้โห ดูสิคะ เหมือนฆ่าเราทั้งอ้อมเลยนะเนี่ย ดูสิ25 100ขอแค่อีกตัวหนึ่งก็ได้100แล้ว ไม่ถูกค่ะ ดูใบต่อไปค่ะ25ถูก2โอ้โห นึกว่าจะได้2 ดอลลาร์อีกแล้ว ใบนี้ก็ไม่ถูกค่ะ มาดูใบต่อไป ไม่ถูก ไม่ถูก ถูกอยู่ใบเดียว อือหือ อันนี้น่าจะถูก ถูก1 ดอลลาร์แน่เลย เห็นไหม เนี่ย ถ้าเป็น ticket อย่างนี้ก็คือจะได้ตามใบนี้นะคะ ซื้อมา1 ดอลลาร์ก็จะได้1 ดอลลาร์ ดูสิคะ ticket 1 2 3อันนี้ก็ถูกนะคะ ได้1 ดอลลาร์ค่ะ ดูใบต่อไป ขอ100เถอะ เอ้ย ดูสิเพื่อนๆมาแล้ว1 2ขออีกเถอะ100 100 100 100โอ้ my god เออ เออฆ่ากันชัดๆ ดูสิฆ่ากัน ใบนี้ก็ไม่ถูกค่ะ อ่ะ เหลือใบสุดท้ายแล้ว ลุ้นเองก็เหนื่อยเอง ให้ลุ้นแล้ว ไม่ถูก ใบสุดท้ายค่ะ ถูกสองใบเอง ดูสิ แจ็คพอตอยู่ตรงนี้ ขอ8เถอะ8อุ้ยเพื่อนๆอุ้ยดีใจดีใจ ดีใจ ตื่นตื่นเต้นอุ้ยดูสิ ได้8 ดอลลาร์ค่ะ นี่8 8 8 3ตัวก็เท่าได้8 ดอลลาร์ ถ้าเป็นอุ้ย800 800ได้800 ดอลลาร์เลยนะ อันนี้ได้8 ดอลลาร์8อันนี้1 ดอลลาร์9 10 11ได้11 ดอลลาร์ค่ะ เราซื้อมา10 ดอลลาร์ สรุปถูก3ใบค่ะ นี่8 ดอลลาร์กับ1 ดอลลาร์กับ2 ดอลลาร์ค่ะ อุ้ยดีใจ ได้กำไร ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ